ให้หาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ต่อไปนี้ค่ะ เป็นเบอร์นูลี่ไหมคะ เป็น ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ทำสัมประสิทธิ์หน้า dy by dx ให้เป็นหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าเป็นเบอร์นูลี่สาเหตุเป็นเพราะว่า สัมประสิทธิ์หน้า dy by dx ไม่มีตัวแปร y อยู่เลยนะคะ มันเป็นแค่ค่าคงที่ดังนั้นคุณสามารถตัดสินได้เลยว่าเป็นเบอร์นูลี่หรือไม่นะคะ ซึ่งคุณพบว่าฝั่งขวามือของสมการเชิงอนุพันธ์ของเราเนี่ยค่ะ มีเทอม y ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองมาอยู่ด้วย ถูกไหมคะเศษหนึ่งส่วน square root y ก็คือ y กำลังลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเป็นเบอร์นูลี่ที่มี n เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า ดังนั้นการหาคำตอบก็จะต้องไปกำหนดให้ y มีค่าเท่ากับ ให้ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เอ้ยให้ v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง y ยกกำลังหนึ่งลบ n ถูกไหมคะ n เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสองดังนั้น v มีค่าเท่ากับ y ยกกำลัง เท่าไหร่นะ อ่ะมีคนบอกหนึ่งส่วนสองและมีคนบอกว่าสามส่วนสองตกลงเอาเลขไหนดี หนึ่งลบ n n เท่ากับเท่าไหร่ ลบหนึ่งส่วนสองลบเจอลบเป็น บวกหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองได้ อ่าดังนั้น v เท่ากับ y ยกกำลังสามส่วนสองนั่นเอง จากนั้นก็ไป diff v เทียบ x อะค่ะ dv by dx เท่ากับเท่าไหร่คะ diff y กำลังสามส่วนสอง by dx ได้อะไรคะ diff ได้อะไรคะ diff y ยกกำลังสามส่วนสอง by dx ได้เท่าไหร่คะ สามส่วนสอง y ยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง dy by dx นะคะ จากนั้นจับย้ายข้างเพราะเราอยากเขียน dy by dx ให้อยู่ในรูป dv by dx นะคะเอาตัวสามส่วนสอง y กำลังหนึ่งส่วนสองย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันกับ dv by dx ก็จะได้ว่า dy by dx มีค่าเท่ากับสองส่วนสามคูณอยู่กับ y ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง dv by dx จากนั้นเอาสมการที่สามค่ะเข้าไปแทนในสมการที่หนึ่งซึ่งสมการที่หนึ่งของอาจารย์ไม่ใช่สมการโจทย์เหมือนตัวอย่างข้อที่แล้วสาเหตุเป็นเพราะว่าการที่เราจะทำให้มันเป็น เบอร์นูลี่เราควรจะต้องทำสัมประสิทธิ์หน้า dy by dx ให้เป็นหนึ่งซะก่อนนะคะฉะนั้นสมการที่หนึ่งของอาจารย์เนี่ยก็คือสมการที่เราทำให้สัมประสิทธิ์หน้า dy by dx เป็นหนึ่งค่ะ นะคะจากนั้นเนาะเอา dy by dx ที่เป็นฟังก์ชันของ v กับ x เนี่ยแทนลงไปในสมการที่หนึ่งก็จะได้ว่า ได้แบบนี้ค่ะ ไม่อ่านนะมันเยอะ <laughs> อ้าวขั้นตอนถัดไปทำไง ขั้นตอนถัดไปทำไง ทำสัมประสิทธิ์หน้า dv by dx ให้เท่ากับ หนึ่ง ทำเป็นไหม ทำเป็นไหม ทำสัมประสิทธิ์หน้า dv by dx ให้เป็นหนึ่งทำเป็นไหม เป็น ต้องเป็นแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ถูกไหม v ยกกำลังสามส่วนเอ้ย y ยกกำลังสามส่วนสองมีค่าเท่ากับอะไรคะที่เรากำหนด v นะคะ เป็น linear เรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่ alpha x ของเราคือลบสองส่วน x แล้วก็ qx คือ x กำลังสองคูณ exponential x นะคะตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตได้อะไรคะ ตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตได้อะไรคะ exponential ของเทอม integrate alpha x dx alpha x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ alpha x เท่ากับเท่าไหร่ ลบสองส่วน x ดังนั้น integrate ลบสองส่วน x dx ได้อะไรคะ integrate ลบสองส่วน x dx ได้ ลบสอง ln x นะคะซึ่งลบสอง ln x มีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วน x ยกกำลังสองใช่ไหม มันคือ exponential ของลบสอง ln เอ่อ exponential ของ ln x กำลังลบสองมันก็คือเศษหนึ่งส่วน x กำลังสองนั่นเองนะคะจากนั้นใช้สูตรนะ ตรงนี้จะใช้สูตรให้ดูนะคะ v มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตเพราะมันเป็น linear คูณอยู่กับวงเล็บโตๆเลยนะตัวที่อยู่ในวงเล็บก็คือ term integrate ของฟังก์ชัน integrating factor ของเราค่ะตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตนะคะคูณอยู่กับ qx dx แล้วก็บวก c ตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตคือเศษหนึ่งส่วน x ยกกำลังสอง เศษหนึ่งส่วนหนึ่งส่วน x ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ เศษซ้อนหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วน x กำลังสองได้ x กำลังสองนะคะ ฉะนั้นบรรทัดนี้อาจารย์เขียน x กำลังสองเลยนะคะข้างใน ตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน x กำลังสองนะคะ qx มีค่าเท่ากับอะไรคะ x กำลังสองคูณ exponential x นะคะก็แค่มาเข้ามาแทนนะคะ dx บวก c x กำลังสองกับ x กำลังสองตัดกันได้นะคะดังนั้นตัวที่อยู่ในเครื่องหมาย integral คือ exponential x dx บวก c exponential x dx integrate ได้อะไรคะ ได้ exponential x นะคะ ฉะนั้นตอบแล้วค่ะ v เท่ากับ x ยกกำลังสองคูณกับ exponential x บวก c แต่จริงๆ ตัวนี้ก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่า v คือสิ่งที่เรากำหนดโจทย์เริ่มต้นเขาไม่รู้หรอกว่า v คืออะไร ฉะนั้นวิธีการก็คือแค่แทนตัว y กลับไปนะคะ ก็พบว่า v ได้ได้คำตอบก็คือ y ยกกำลังเศษสามส่วนสองมีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสองในวงเล็บนะคะ คูณกับ exponential x บวก c ค่ะ